กินอยู่นั่นน่ะนะโปเต้เอ้ย ไม่ว่างปากเลย อดอันนั้นหยิบอันนี้กิน หลานฉัน
เอาลูกเนี่ย ซื้อของกินเยอะแยะมาฝากเลย
อะไรอีกล่ะเนี่ย
เนี่ยหมูปิ้ง
ขอบคุณครับพ่อ
หมูชอบป่ะ
ฉันว่ามันชักจะอ้วนมากเกินไปแล้วนะ ครั้งที่แล้วอะไปหาหมอมา หมอยังบอกเลยนะว่าหลานน่ะมันสมควรลดน้ำหนักโปเต้อะแล้วแกก็สรรหาเนี่ยของกิน
ไม่เห็นมันจะเป็นไรเลยเนี่ยเด็กกำลังกินกำลังนอนเลย
พ่อครับย่าครับ
สบายใจ อะไรลูก
วันเสาร์นี้มอสจะมาทำงานวิชาพละที่บ้านเรานะครับ
แล้วทำไมมอสต้องมาบ้านเราครับ
อ๋อมันเป็นงานคู่ครับมอสต้องทำคู่กับโปเต้
ไม่ใช่มาชวนกันกินนะ
ไม่ครับ
แน่นะ
แน่ใจครับ
โอเค
เอางี้เดี๋ยวพ่อซื้อของกินมาให้กิน
กระทงให้มันน้อยๆ
ครับ
เอาเผื่อเพื่อนด้วย
หน่อย
เราว่าวาดลูกบอลลงมา ตรงนี้ดีไหมอะ
แต่เราว่ารูปดาวน่าจะดีกว่านะ
แต่ว่ามันเป็นงานเกี่ยวกับกีฬานะมันควรต้องเป็นรูปลูกบอลสิ
แม่ว่าวาดทั้งสองอย่างก็ได้นะลูก เนื้อหาเราอ่ะก็ครบถ้วนแล้ว เราจะตกแต่งอะไรก็ได้นี่ใช่ไหม
งั้นโปเต้เป็นคนวาดรูปได้ไหม
ก็ได้งั้นเราจะวาดลูกบอลข้างล่างตรงนี้
เก่งมากลูก พักกันสักหน่อย กินอะไรกันดีไหมลูก
จะว่าไปมันก็จะเที่ยงพอดีเลย เด็กๆอยากกินอะไรกันลูก เดี๋ยวย่าจะได้สั่งเข้ามา
โปเต้อยากกินไก่ทอดกับโคลา
โอ้ยอีกแล้ว
หรือพิซซ่าดี
น่ากินหมดเลย
ไม่ไหวนะ ครั้งล่าสุดที่ไปตรวจร่างกายเนี่ย หมอเขาก็วินิจฉัยว่าเจ้าโปเต้เนี่ยต้องลดความอ้วน ต้องคุมอาหารบ้างได้แล้ว ถ้าไม่งั้นน่ะมันเสี่ยง รู้ไหมหมอบอกเสี่ยงเป็นโรคอะไร โรคอ้วน โรคเบาหวาน
รู้ไหม ว่า ภาวะน้ำหนักเกินเนี่ยจะนำไปสู่โรคอ้วน ซึ่งทำให้เกิดอันตรายมาก เช่น ปัญหาสุขภาพจิต ผิวหนังผิดปกติ โรคระบบทางเดินหายใจ แล้วก็โรคระบบย่อยอาหารและตับ แล้วก็โรคระบบกระดูกด้วย และที่สำคัญโรคในกลุ่มเมตาบอลิก และที่รู้สึกว่าแย่ไปกว่านั้นเลยเนี่ย เด็กอ้วนในตอนนี้นะลูก ก็จะเป็นผู้ใหญ่ ที่โต และป่วยเป็นโรคในอนาคตได้ เช่นโรคอะไร โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคตับ โรคหลอดเลือดในหัวใจ โรคเลือดสมอง โรคนิ่วในถุงน้ำดี และตับ และที่สำคัญไปกว่านั้น โรคเลือดในสมองและมาส่งผลต่อไปหลอดโรคไขมันในเส้นเลือด ซึ่งจะทำให้ร่างกายเราแย่ไปต่อไปเรื่อยๆอะจ้ะ
แล้วทำไมเด็กถึงเป็นโรคอ้วนได้ล่ะครับ
เด็กเป็นโรคอ้วนก็เพราะเขากินอาหารไม่ถูกสุขลักษณะ เช่น ขนมขบเคี้ยว น้ำอัดลม น้ำหวาน ซึ่งสิ่งพวกนี้เข้าไปทำลายร่างกาย รวมไปถึงอาหารกึ่งสำเร็จรูปด้วย ซึ่งแม่จะบอกว่าการที่เรานั่งกินอาหารว่าง แล้วก็ดูทีวี กินไป ดูไปทำให้เราเพลิน และบางครั้งเราก็กินอาหารเร็วจนเกินไป ซึ่งก็ทำให้ร่างกายเราได้รับอาหารเร็วกว่าปกติด้วยจ้ะ
แล้วถ้าเกิดไม่อยากเป็นโรคอ้วนต้องทำยังไงครับ
ง่ายๆเลยจ้ะ เรากินอาหารให้ช้าลง ไม่กินจุบกินจิบแล้ว และที่สำคัญ เราจำกัดไขมัน แป้งและน้ำตาล เราหันมากินผักและผลไม้แทน และหมั่นขยับออกกำลังกาย ขยับร่างกาย แค่นี้เองจ้ะ และในการที่เราจะขยับร่างกายและออกร่างกายได้ ก็คือเล่นกีฬาและทำความสะอาดบ้านแค่นี้เองง่ายมากเลยค่ะ
ย่าครับโปเต้ไม่อยากเป็นโรคอ้วน
ครับ อ้าวก็เนี่ยครูไพลินก็บอกอยู่ว่าต้องทำยังไง อย่างนั้นต่อไปเนี่ยนะโปเต้ก็ต้องลดอาหารจุกจุกจิกจิกเลิกกินอะไรหมูปิ้งมันๆอะไรอย่างเงี้ยลูก จากนั้นก็ชวนกันกับหมอน่ะไปออกกำลังกายเนี่ยออกกำลังกายบ้างลุกเดินบ้างเบาๆแล้วย่าเนี่ยนะจะไปว่าพ่อเราตะพงเนี่ยมันขยันมันหิ้วนู่นนี่อะมันดื้อไงต้องอบรมพ่อก่อนใช่ไหมโปเต้
ครับย่า
อืมตามนั้นละลูกเอ้ย อร่อยไหมลูก หวานไหมโปเต้
หวานมากเลยครับ
อืมดีแล้วกินแบบนี้บ้างลูก
เอาลูก ทำไมอาหารมันมีอยู่แค่นี้อะลูก
อ๋อ กับข้าววันนี้โปเต้เป็นคนเลือกเองครับ
เอาเหรอ ผักกับผลไม้เนี่ยเหรอลูก
ใช่ครับ โปเต้ไม่อยากเป็นโรคอ้วนครับ โรคอ้วนทำให้เกิดโรคน่ากลัวตามมาเยอะแยะเลยครับพ่อ โปเต้ไม่อยากเป็นเลยครับ
วันหลังซื้ออะไรมาก็ซื้อประมาณอย่างนี้แล้วกัน ผักผลไม้
มันจะผอมแล้วเว้ย
กินเสร็จแล้วก็ออกไปวิ่งกับพ่อ
ครับ